อปลายลายโอ้โหเยอะจัด
โอน
ว้าวว้าว
อะไรเอ
ยับ บึมบัมอ่ะ
อ อาบึ้มบัม
อ่า
อากันนู้นครับอากันนู้นครับพี่
อาบึ้มบัม เอาสีแดงเอาสีแดง
เลยเขาเลยเขาเลยเขาเลยดูก็รู้ละ
<laughs> เอา เป็นแหวน
ตัว
ไว้
เอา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 
โอ๊ย
ไอ้วะนะ
เอาเอาไอ้
ไอ้สัตว์คนขับกู โอ๊ย กลับไปรับมัน
แล้วโดดไปทำไมอ่ะ
อะไรวะนะ
ที่คอนเทนต์ชุบดิ โอ้ยแล้วหัวกะโหลกตกที่กู
แล้วทำไมโดดไปตายล่ะโดดทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ เพื่อ
มันซุปบ่เกิด เกิดหรือเปล่าเกิดแล้ว
อยู่ดีๆก็โดด
โอ้กำลังจะมันเลยก็มันจะได้ในช็อตฟิลกูตลอดเลยอะ
โอ้ยกูไม่ขับกูไม่ขับ
ลงนี่ลงนี่กูขับเอง
กูไม่ขับ
เออ
ไอ้เหี้ยบางครั้งมันต้องคอนเทนต์ขนาดไหนก็ได้อยากได้เงินว่ะช่วงนี้ร้อน
แล้วบอกกระโหลกอยู่กับใครวะ
อยู่กับกู
กินมากินมาสอง
3 อันแล้วที่กู
กินมากินมาเดี๋ยวมันบัก
เลขอะไรเลขอะไร
260แล้ว
มึงเลขอะไร
เรา